ตอนดวงดาวตกผู้กล้าหาญ บนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านดวง มีดาวดวงเล็กๆ ดวงหนึ่ง ชื่อประกาย ประกายเบื่อที่จะต้องส่องแสงอยู่ที่เดิมทุกคืน เขาเฝ้ามองโลกลงไปเบื้องล่าง ที่เต็มไปด้วยสีสันและความเคลื่อนไหว ข้าอยากลงไปส่องแสงให้ใกล้กว่านี้จัง ประกายคิด คืนหนึ่ง ประกายตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีดาวดวงไหนเคยกล้าทำ เขาหลับตาแน่นและปล่อยตัวเองร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า เขากลายเป็นดาวตกที่ส่องสว่างเป็นทางยาว พุ่งผ่านหมู่เมฆลงไปยังโลกเบื้องล่าง ประกายร่อนลงอย่างนุ่มนวลบนใบบัวขนาดใหญ่ในป่ามหัศจรรย์ ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูแปลกตาและน่าตื่นเต้น มีเห็ดเรืองแสงหลากสี สัน และดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมยามค่ำคืน ว้าว ที่นี่ช่างสวยงามจริง ๆ ประกายร้องออกมาด้วยความดีใจ ทันใดนั้นก็มีเสียงทุ้มๆดังขึ้น เจ้าคือใคร ดวงไฟน้อยๆ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย เมื่อประกายหันไปมอง เขาก็เห็นเต่าตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มที่กระดองมีมอสเรืองแสงเกาะอยู่เต็มไปหมด ข้าชื่อประกายครับ ข้าเป็นดาวตก แล้วท่านล่ะครับ ข้าคือเต่าทวด ผู้ดูแลแสงสว่างแห่งป่านี้ คุณเต่าทวดตอบพลางขยับตัวให้เห็นมอสบนกระดองที่ส่องแสงระเรื่อ คุณเต่าทวดพาประกายเดินชมป่า แสงในป่านี้มาจากพวกมอสและเห็ดเรืองแสงนี่แหละ คุณเต่าทวดอธิบาย แต่พวกมันบอบบางมาก แค่ลมพัดแรงๆ แสงก็อาจจะดับได้ พูดไม่ทันขาดคำ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม ลมพายุพัดกระโชกแรง สู้สู้แสงจากเห็ดและมอสเรืองแสงค่อยๆ ดับวูบลงทีละดวงทีละดวง จนทั้งป่าตกอยู่ในความมืดมิด เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยร้องด้วยความตกใจ ดังระงมไปทั่ว แย่แล้ว พวกสัตว์ป่าจะหาทางกลับบ้านไม่เจอ คุณเต่าทวดร้องอย่างร้อนรน ประกายมองไปรอบๆที่มืดสนิท แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่า ตัวเองก็คือแสงสว่างเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงครับคุณเต่าทวด ประกายพูดอย่างหนักแน่น เขาหายใจเข้าลึกๆ แล้วเปล่งแสงในตัวออกมาจนสว่างจ้า แสงดาวของเขาสาดส่องไปทั่วทั้งป่า สว่างกว่าแสงของมอสเป็นร้อยเท่า จนเหล่าสัตว์ป่ามองเห็นทางกลับรังของตัวเองได้อย่างปลอดภัย หลังจากพายุสงบลง เหล่าสัตว์ป่าก็พากันมาขอบคุณประกาย คุณเต่าทวดเดินมาพูดกับเขาว่า แสงของเจ้าช่างพิเศษจริง ๆ อยู่ที่นี่เถอะนะ เป็นดาวนำทางให้ป่าของเรา ประกายยิ้มอย่างมีความสุข ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้เป็นแค่ดาวบนท้าอีกต่อไป แต่เป็นดาวนำทางผู้กล้าหาญแห่งป่ามหัศจรรย์แห่งนี้